กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา ท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสุรชัย เลี้ยงเลิศชัยประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศ ขอเสนอรายงานของคณะกรรมาธิการฉบับเพิ่มเติม ต่อที่ประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาดังนี้ ตามที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สองสมัยวิสามัญเมื่อวันพฤหัส ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติเห็นชอบกับร่างมาตราเก้าตามที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยขอสงวนความเห็น และที่ประชุมเห็นสมควรให้เลื่อนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ไปในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งต่อไป โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการพิจารณาแก้ไขปรับปรุงร่างบทบัญญัติมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีความสอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมร่างมาตราเก้า คณะกรรมาธิการได้พิจารณาทบทวนร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว เมื่อวันพฤหัสที่หนึ่งเมษายนและวันศุกร์ที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้แก้ไขเพิ่มเติมมาตราต่างๆรวมสามมาตรา ให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราเก้า เพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีความสมบูรณ์และมีความสอดคล้องยิ่งขึ้น จำนวนสามมาตราได้แก่มาตราสิบมาตราสิบเอ็ดและมาตรายี่สิบทับสาม ปรากฏตามร่างรายงานของคณะกรรมาธิการที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม พร้อมทั้งได้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมของคณะกรรมาธิการ กระผมจึงขอเรียน ต่อที่ประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป นอกจากนี้ กระผมขอกราบเรียน ต่อท่านประธานเพื่อผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก เพื่อให้มีความเข้าใจถึงหลักเกณฑ์ในการพิจารณาปรับปรุงร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ของคณะกรรมาธิการว่า คณะกรรมาธิการได้อาศัยหลักเกณฑ์ในการพิจารณา บทบัญญัติของ ทั้งสามมาตราดังที่ผมได้กราบเรียนไปคือมาตราสิบมาตราสิบเอ็ด และมาตรายี่สิบทับสาม เพื่อให้มีความสอดคล้องกับร่างแก้ไขมาตราเก้าในประเด็นต่างๆ ตามที่ผมจะขออนุญาตต่อที่ประชุมกราบเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจเป็นพื้นฐานร่วมกัน เนื่องจากมาตราเก้า ซึ่งเป็นมาตราที่ที่ประชุมได้พิจารณาให้ความเห็นชอบนั้น ได้แบ่งกรณีการออกเสียงตามพระราชบัญญัตินี้เป็น ห้ากรณีหรือห้าอนุมาตรา ได้แก่อนุมาตราหนึ่งการออกเสียงเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ อนุมาตราสองการออกเสียงกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่ามีเหตุอันสมควร ผมขอกราบเรียนว่าทั้งสองอนุมาตรานี้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ในมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บแปด และมาตราหนึ่งร้อยห หกสิบหก ดังนั้นจึงไม่มีผลเปลี่ยนแปลง ร่างมาตราที่เกี่ยวข้อง สำหรับอนุสามการออกเสียงตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการออกเสียง อนุสี่การออกเสียงในกรณีที่รัฐสภาได้พิจารณาและมีมติว่าเป็นเรื่องที่มีเหตุสมควรที่จะ ให้มีการออกเสียงและแจ้งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการ อนุห้าการออกเสียงกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการ กำหนด ทั้งสามอนุมาตรานี้ หลังจากที่ที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบไปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี หลายท่านตั้งข้อห่วงกังวลว่าจะเป็นบทบัญญัติที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องจากรัฐธรรมนูญกำหนดกรณีการทำประชามติไว้เพียงสองกรณี คือกรณีตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บแปด อันได้แก่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกรณีตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก อันได้แก่เรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นเป็นเหตุอันสมควร ซึ่งคณะกรรมาธิการก็ได้นำกรณีดังกล่าวมาเข้าสู่การพิจารณาของคณะ ของที่ประชุมคณะกรรมาธิการ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดประเด็นปัญหาในทางข้อกฎหมายดังกล่าวขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาในรายละเอียด รายอนุมาตราทั้งสามอนุมาตราดังกล่าวแล้วขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานว่า กรณีการออกเสียงตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการออกเสียงนั้น คณะกรรมาธิการได้ตรวจพบ ในเบื้องต้น อย่างน้อยมีกฎหมายสามฉบับที่กำหนดให้มีการออกเสียงประชามติ อันได้แก่พรบเทศบาล ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งได้มีบทบัญญัติ ในมาตรา สามสิบสอง ทวิ กำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง หรือท่านนายกเทศมนตรี ที่จะเป็นผู้ขออนุญาตต่อสภาเทศบาลในการขอให้มีการทำประชามติได้ ซึ่งในกฎหมายดังกล่าวก็ได้กำหนดให้หลักเกณฑ์การออกเสียงประชามติ เป็นไปตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องประชามติ ซึ่งขณะนี้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องประชามตินั้นไม่มี อีกฉบับหนึ่งที่เราตรวจพบก็คือพระบัญญัติแร่ที่กำหนดให้ รัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องการออกสัมปทานบัตร ในกรณีที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้ก็สามารถที่จะทำการออกเสียงประชามติเฉพาะเขตชุมชนที่ อาจได้รับผลกระทบจากการออกสัมปทานบัตรได้ และกำหนดให้รัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการออกเสียงประชามติ เมื่อเป็นเช่นนี้ ที่ประชุมจึงได้นำเงื่อนไขของกฎหมายเดิมที่มีอยู่นั้นเนี่ยมาประกอบการพิจารณาในการปรับปรุงบทบัญญัติของพระบัญญัติฉบับนี้ให้มีการให้มีความสอดคล้องกับอนุมาตราสาม ซึ่งรายละเอียดผมจะได้กราบเรียนต่อไป สำหรับกรณีที่สี่การออกเสียงในกรณีที่รัฐสภาได้พิจารณาและมีมติ ในกรณีนี้ก็มีประเด็นที่คณะกรรมาธิการมีข้อห่วงกังวล เนื่องจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นบทบัญญัติในมาตราที่ว่าด้วยเรื่องภารกิจของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ปรากฏว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตราดังกล่าว ไม่มีบทบัญญัติที่กำหนดให้รัฐสภาต้องประชุมร่วมกันในเรื่องการขอให้มีการทำประชามติ กรณีที่ห้า การออกเสียงกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ตามร่างมาตราเก้าที่ผ่านไปนั้นก็ยังขาดรายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนของประชาชน ที่จะมีสิทธิ์เข้าชื่อเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขอความเห็นชอบในการทำประชามติ ประเด็นต่างๆดังกล่าวที่ประชุมของคณะกรรมการได้นำมาประกอบข้อพิจารณาเป็นสำคัญ และเพื่อหลีกเลี่ยงมิให้ มีประเด็นปัญหาข้อกฎหมายต่อไปในอนาคต และเพื่อให้บทบัญญัติที่ปรากฏอยู่ในร่างมาตราเก้า สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงภายหลังจากที่พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลใช้บังคับ คณะกรรมาธิการด้วยความเห็นชอบ เป็นเอกฉันท์ในประเด็นนี้จึงได้มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรปรับปรุงมาตราที่เกี่ยวข้องซึ่งต่อมาได้แก่มาตราสิบและมาตราสิบเอ็ด ให้มีความสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมากที่สุด โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการทำประชามติ ที่จะต้องยึดโยงกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญคือมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหก ดังนั้นจึงใช้กลไกของมติคณะรัฐมนตรีเป็นกลไกหลักในการที่จะ ให้มีการออกเสียงตามที่กฎหมายกำหนด หรือให้มีการออกเสียงในกรณีที่รัฐสภามีมติ หรือการออกเสียงในกรณีที่ประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี มีประเด็นเพิ่มเติมที่ผมจะขออนุญาตกราบเรียนต่อที่ประชุมว่า ข้อสำคัญในเรื่องของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหก ที่มิได้กำหนดให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาสามารถประชุมได้ในเรื่องที่จะขอทำประชามติ คณะกรรมาธิการจึงได้หาทางออกหรือทางแก้ไขในประเด็นนี้ โดยการเพิ่มเติมรายละเอียดว่า มติของรัฐสภาให้เป็นมติแยกกันของแต่ละสภา ท่านสมาชิกอาจจะมีข้อสงสัยว่าการตีความเช่นนี้สามารถกระทำได้หรือไม่ ผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการเราก็ได้พยายามศึกษาในประเด็นนี้ก็พบว่า ในรัฐธรรมนูญเอง ในบางกิจการที่กำหนดให้กระทำต่อรัฐสภา แต่ถ้ากิจการนั้นๆไม่ใช่กิจการที่ถูกกำหนดไว้ ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหก ที่กำหนดให้ต้องกระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา เราก็จะกระทำแยกกันแต่ละสภาแต่ต้องกระทำทั้งสองสภา ยกตัวอย่างเช่นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ ที่กำหนดให้รัฐบาลต้องรายงานผลการปฏิรูปประเทศ ความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศต่อรัฐสภาทุกสามเดือน แต่ภารกิจเรื่องการพิจารณาความคืบหน้าของรัฐบาลที่ต้องมารายงานต่อรัฐสภาทุกสามเดือน มิได้ถูกกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหก ในทางปฏิบัติที่ผ่านมา เราก็จะพิจารณารายงานของรัฐบาลในเรื่องนี้แยกเป็นรายรายสภาไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับองค์กรอิสระทั้งหลาย ที่มีบทบัญญัติให้องค์กรอิสระต้องรายงานประจำปีต่อรัฐสภา ในทางปฏิบัติเราก็จะพิจารณารายงานขององค์กรอิสระเหล่านั้น เรียงทีละสภา หลักเกณฑ์เช่นนี้คณะกรรมาธิการจึงได้นำมาใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการขยายความในมาตราสิบเอ็ดซึ่งเป็นมาตราที่พูดถึงรายละเอียดต่อวิธีการในการทำประชามติตามมาตราเก้า วงเล็บสาม วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า รายละเอียดที่ปรากฏในร่างแก้ไข มาตราสิบ มาตราสิบเอ็ด จึงเป็นไปเป็นรายละเอียดที่คณะกรรมการได้ปรับปรุงแก้ไข ตามรายงานฉบับเพิ่มเติมที่ได้เสนอต่อท่านประธานและท่านสมาชิกแล้วนะครับซึ่งที่ประชุมกรรมาธิการได้เห็นพ้องต้องกัน คงเหลือประเด็นเล็กน้อยคือประเด็นเรื่อง ประชาชนเข้าชื่อเสนอ ขอทำประชามติซึ่งที่ประชุมเสียงข้างมากของกรรมาธิการเห็นสมควร ให้กำหนดจำนวนประชาชนที่ ห้าหมื่น รายชื่อ เหตุผลก็คือที่ประชุมได้พิจารณา เรื่องสิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงของประชาชนทั้งในเรื่องการเข้าชื่อเสนอกฎหมายที่กำหนดไว้ หนึ่งหมื่น รายชื่อ และการเข้าชื่อเสนอเพื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ ห้าหมื่น รายชื่อ และที่สุดที่ประชุมเห็นสมควรว่าควรกำหนดเป็น ห้าหมื่น รายชื่อเนื่องจากการทำประชามติเป็นประเด็นปัญหาสำคัญระดับชาติ อย่างน้อยควรจะมีบทอ้างอิงเทียบเคียงได้กับการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย ระดับรัฐธรรมนูญ แต่ในประเด็นนี้มีกรรมาธิการข้างน้อยได้ขอสงวนความเห็นไว้ว่า ควรเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น รายชื่อซึ่งคงเป็นประเด็นที่จะต้องเสนอให้ที่ประชุมเป็นผู้พิจารณา และตัดสินใจในประเด็นนี้ ส่วนการแก้ไขเพิ่มเติมอีกหนึ่งมาตราที่เกี่ยวข้องก็คือมาตรา ยี่สิบทับสาม ยี่สิบทับสาม เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในประเด็นกรณีที่ผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง ก็จะนำไปสู่การถูกจำกัดสิทธิ์ หนึ่งในเรื่องนั้นก็คือการจะถูกจำกัดสิทธิ์ในการที่จะ ไม่มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอ ขอทำประชามติ ประการสุดท้ายที่จะขออนุญาตกราบเรียนที่ประชุมก็คือว่าคณะกรรมการได้มีการแก้ไขเล็กน้อยในความของ มาตรา สิบเอ็ด วรรคสอง จะขออนุญาตท่านประธานขออนุญาตแจกใบแทรก ของมาตรา สิบเอ็ด วรรคสอง ที่กรรมาธิการขอแก้ไขปรับปรุงเล็กน้อยครับ
ครับ ครับ
กราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการนะครับ